เดี๋ยวจะพาไปดูต้นดีปลีค่ะ ดีปลีคล้ายๆกับพริกไทยอะค่ะ นี่สวยมากใช่ไหมคะ เขาชอบออกอยู่ตามใบนะคะ ที่บ้านเนี่ยก็จะปลูกดีปลีเกาะตามต้นไม้ เวลาออกมาใหม่ๆเขาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ จะเลือกที่เป็นเมล็ดสีส้มแบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะคือเก็บได้ เอาไปทำอาหารได้เยอะมากเลย ด้วยความที่เขามีรสชาติเผ็ดเหมือนพริกกันนะคะ เราก็จะเอาไปใช้แทนพริกได้ ไม่ว่าจะเอาไปตำผสมพริกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผัดกะเพรา เอาไปแกงป่า เอาไปแกงคั่ว เอาไปคั่วใส่ลาบ อะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะ ประโยชน์ทางสมุนไพรเขาเยอะมากเลย นี่พี่กิ๊ฟเตรียมเก็บเอาไปผัดกะเพรา เป็นสมุนไพรที่น่าปลูกอีกตัวหนึ่งนะคะ วิธีปลูกนะคะ เราปลูกง่ายๆค่ะ เอาไปเกาะตามต้นไม้ อันนี้เกาะอยู่บนต้นมะพร้าวค่ะ หน้าบ้านก็เกาะอยู่ตรงต้นหมากเม่า แล้วก็มีเกาะตรงต้นมะม่วง เกาะไปทั่วเลยค่ะ เธอไม่ได้โตอย่างเดียวค่ะ เธอต้องทำงานด้วย อยู่ด้วยกันเนี่ย <laughs> วิธีการขยายพันธุ์ของดีปลีนะคะ เขาจะเลื้อยไปตามต้นไม้แบบนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะใช้รากเพื่อที่จะเกาะขึ้นไปบนต้น เราก็จะตัดส่วนที่เป็นรากของเขาอะค่ะ กิ่งแบบไหนที่เราเอาเขามาชำได้ เวลาที่เราตัดไปชำเนี่ยนะคะ เราก็เอาจากกิ่งข้างบนเลยก็ได้ กิ่งที่เขาเลื้อยไปเนี่ยเขาจะมีรากเกาะอยู่ เอาไปชำได้เลย เพราะว่าเขามีรากอยู่แล้ว ดึงออกมาให้ดูอ่ะ ขาดซะแล้ว เป็นอย่างนี้ค่ะ เขาจะมีรากเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีราก อันเนี้ยเราเอาไปชำได้เลย เราจะตัดใบทิ้งหรือไม่ตัดใบทิ้งก็ได้ ก็ตัดนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ก็ตัดให้มันสวยๆหน่อยก่อนเอาไปชำ เดี๋ยวพี่กิ๊ฟจะให้ดูที่พี่กิ๊ฟชำไว้นะคะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆเอง เมื่อกี้เปิดดูเห็นรากแล้ว กิ่งที่เราตัดมาเมื่อกี้นะคะ วัสดุชำใช้แกลบดำค่ะ วิธีการชำก็ง่ายๆเลย นี่กดลงไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อาทิตย์กว่าเนี่ยรากเขาลงก้นกระถางละ เพราะว่าเขามีรากอยู่แล้ว ที่เก็บได้เมื่อกี้ค่ะ กินไม่หมดตากแห้งไว้ได้ค่ะ
ผัดกะเพราทีนี้เราก็ต้องไปหาพริกหากะเพรากันละค่ะ ได้มาแล้ว รสชาติของดีปลีนะคะ เขาจะหอมสมุนไพรค่ะ หอมมากๆเลย เราผสมกับเมนูที่เขาใช้พริกได้ทุกเมนูเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ผัดกะเพรา เราจะได้ความหอมของเขาค่ะ ช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็ช่วยเพิ่มสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ ปลูกง่ายขนาดนี้ลองหามาปลูกนะคะ ไม้พื้นบ้านไทยๆราคาไม่แพงค่ะ ต้นหนึ่ง 40-50 บาทเอง
ทานข้าวกันค่ะ
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาเป็นไม้ร่มค่ะ ก็ชอบที่ร่มก็ปลูกตามร่มไม้ค่ะ